สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรโอ มันก็โอเคดีนะ ประมาณอย่างนั้นนะพี่ <laughs> โอเคสำหรับเครื่อง Vivo วาย เก้าหนึ่ง ซี อันนี้ต้องบอกว่าเป็นของ AIS วัน ทู Call ในระบบเติมเงิน มันเห็นแล้วก็ อืม ก็โอเคดีนะเออก่อนจะมีใครถอยทำทำซะเองเลยหมดเรื่องหมดราว ก็มันก็ดูโอเคดี แต่ว่าโอเค ต้องคำนวณเหมือนกันนะ คุณคิดว่ามัน work ไหมผมไม่รู้อ่ะ <laughs> นะเออคุณค่อยๆค่อยๆค่อยๆดูไปแล้วกันค่อยๆดูไปว่าจะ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 โอเคไหมอ่ะอันนี้คุณจะต้องจ่ายอะไรบ้างก็กำตังไปครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่ กดรับสิทธิ์อะไรนี่ไปทำที่ศูนย์นะ ไปนิดอันนี้ต้องซื้อที่ศูนย์หรือว่าตัวแทนจำหน่ายเทเลวงเทเลวิอะไรก็ว่าไปกูไปหาไหนมีขายคุณก็ว่าไปก็แล้วกันนี่ระบบวันทูคอเติมเงินมี ซิมให้คุณหนึ่งซิม ซิมนี้เนี่ยจะต้องเสียบในเครื่องเท่านั้น เอาออกจากเครื่องไม่ได้เลย ถ้าเอาซิม AIS นั้นออกจากเครื่อง อินเทอร์เน็ตถือว่าหมดจบเลย ไม่ได้ หมดสิทธิ์เดี๋ยวนั้นเลย คุณหมดสิทธิ์เดี๋ยวนั้นเลย เดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นซิมออกจากเครื่องไม่ได้ สอง เครื่องล็อก ล็อกไปตลอดชั่วชีวิต <laughs> ชั่วนาตาปี มันไม่ปลดนะ ถ้าจะปลดต้องไปเสียตังค์สามร้อยปลด ถ้าเสียตังค์สามร้อยปลดที่ร้านตู้ผมแนะนำว่าไปซื้อเครื่องข้างนอกดีกว่า ไม่ต้องลำบากขนาดนี้หรอกจะบอกให้ อ้าว มา มาดูรายละเอียดกันนะสำหรับสเปคของเครื่องนี่ สเปคของเครื่องนี่เป็นระบบปฏิบัติการ แปดจุดหนึ่ง Android แปดจุดหนึ่ง เนาะแล้วก็เอ่อ Snapdragon ซี พี ยู Snapdragon สี่สามเก้า ก็ประมาณหนึ่ง สี่ห้าศูนย์ ยังไม่ได้อย่างใจเลย สี่สามเก้า ตกไปอีกสอง step อ่ะมาตกไป step หนึ่งอ่ะแล้วก็ที่มันดูแล้วโอเคนะ สเปคเนี่ยถือว่าโอเคเลยก็คือแรมสอง รอมสามสิบสอง มันโอเคดีนะ และที่สำคัญเนี่ย เอ่อใส่ micro SD card ได้ สองร้อยห้าสิบหก หน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้ว กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านนะ รองรับ Voice นะ เอาอะไรเนาะ แอล ที อี โอเค ก็รองรับระบบ สี่จี มันแน่นอน รองรับ สอง ซิมการ์ด แบตเตอรี่เนี่ยความจุ สี่พันสามสิบ มิลลิแอม สี่พัน มิลลิแอมนี่ถือว่าสเปคโอเคเลยสำหรับข้าพเจ้านะ แต่ต้องบอกว่า แม้สเปคมันจะโอเคยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะ ผมบอกไว้ก่อนเอาช่วงต้นนี่บอกไว้ก่อนเลย ใน ในตระกูล vivo วาย เก้าหนึ่ง เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะ รุ่นนี้เนี่ยคุณไม่ต้องถามหาการแบ่งหน้าจอรุ่นต่ำพี่ มันแบ่งหน้าจอให้พี่ไม่ได้ เรามีคนมาถามบ่อยมากเลยแบ่งหน้าจอสองหน้าจอตามยังไง พี่มันจำไม่ได้ เครื่องมันเครื่องมันต่ำนะ คุณต้องจะแบ่งได้พี่ต้องหาเครื่องสูงๆหน่อยสิ ประมาณว่า วาย เก้าห้า ไปเลยพี่นะ อ่ะ อันนี้ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง ที่สูงกว่านี้นิดหนึ่งแต่เหมือนกันเลยคือ วาย เก้าหนึ่ง ไอ นะ วาย เก้าหนึ่ง ไอ นี่มีสแกนลายนิ้วมือ เครื่องนี้ไม่มีสแกนลายนิ้วมือพี่นะ เลนเดียวในการถ่ายรูป ถ้าเป็น วาย เก้าหนึ่ง ไอ เนี่ยมันมีสองเลนที่กล้องหลัง อันนี้ก็ไปคิดเอาก็แล้วกัน และหาได้ในราคาที่ต่ำกว่า ราคานี้แล้วกัน อ่ะ อ่ะ ผมให้ราคานี้เลยนะเห็นอยู่แบบว่ามันต่ำกว่าประมาณ สามพันแปดร้อย อย่าไปบอกใครล่ะ โอเค <laughs> นะ อันนี้ก็ต้องคำนวณว่ามันคุ้มไหมที่คุณจะ ไปซื้อ ถามว่ามันโอไหม มันไปโอตรงซิมที่เขาให้มานี่แหละนะ ซิมเนี่ยสังเกตนะ มันกดเลขท้ายเนี่ยเลข ห้าสี่ รหัส ห้าสี่ นะ ลองลงไปดูข้างล่างนี่ ซิมที่ให้มาเนี่ยเขาให้อินเทอร์เน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิต อืม เน็ตไม่อั้น แต่จำกัดปริมาณนะจ๊ะ ค่อยๆใจเย็นๆ เดี๋ยว โทรในเครือข่ายชั่วโมงละบาทหนึ่งนะ อันนี้จะใช้ต้องเติมเงินพี่ ถ้าไม่เติมเงินไม่ได้ เอาไปเติมเงินเจ้าที่ไหนโทรล่ะ มันโทรชั่วโมงละบาท ก็ซิมเปิดมาไม่มีตังค์นี่หว่านะ อ้าว อันนี้ก็ต้องไปลงทะเบียนซิม ก็ไปที่ไปที่ศูนย์ก็ทำให้อะไม่ต้องวุ่นวายแหมเขียนลงทะเบียนอ่ะเออใช่เอามา อันนี้ถ้าสังเกตนี่รหัส ห้าสี่ นะ ไม่เหมือน ห้าสาม ห้าสาม นี่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรา ห้าสี่ ห้าสาม อย่าไปดูทำให้เครียด อันนี้เขาให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุด สี่ เมกะบิตกับคุณจำกัดปริมาณ ยี่สิบ กิกะไบต์ต้องถามตัวคุณเองอ่ะถามว่า ยี่สิบ กิกะไบต์มันเพียงพอกับการใช้งานไหม อ๋อ ปกติแค่ on เฟซออนไลน์อย่างเดียวนะ แค่ on นะ ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอในเฟซในไลน์เลยนะ ก็ใช้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเอาคุณลองประเมินดูแล้วกันเปิดหนึ่งประเดือนหนึ่งประมาณสักสองกิกโดยประมาณ on อย่างเดียวนะ ไว้พูดคุยสนทนากับชาวบ้านชาวโลกเขาเนี่ยนะ สองกิก ที่เหลือสิบแปดกิกถามว่าดูได้ไหมมันก็พอดูได้ แต่ว่าถามต้องดูได้เยอะไหมมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจไหมเออแต่ถ้าหมดยี่สิบกิกจะเกิดอะไรขึ้น ก็เจอกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเค พี่ความเร็วจะตกลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเค มีคนบ่นขนาดเข้า YouTube ยังยากเลย อันนี้มันก็ถูก มันก็ถูก แต่ถามว่าดูได้ไหม มันก็ดูได้อะแต่ว่ามันหืดๆหน่อยนะ เออพี่ต้องเข้าใจ <laughs> ต้องเข้าใจ ก็ถามมันไม่จำกัดนะเอาแต่มันไม่จำกัด อันนี้มันก็โอ ฟังแล้วมันก็เออ มันก็โอเคดี แล้วเปิดซิมขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องเติมตังค์เลยพี่ ไม่ต้องเติมตังค์เลย ถ้าคุณไม่โทรศัพท์จากซิมนะ คุณใช้ไปยาวๆเลยหกเดือน อ่ะเขาให้คุณใช้เลยครึ่งปี ก็เหมือนประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตไปครึ่งปี ในความเร็ว สี่ เมกะบิตคงที่ ถ้าคุณใช้ไม่เกิน ยี่สิบ กิกนี่ถือว่า โอเลยนะโอเลยแต่สเปคเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโอหน่อยแต่ถามว่าใช้ได้ไหม ว่ามันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีสแกนลายนิ้วมือใช่ไหมเราก็ไปตั้ง PIN เอาก็ได้ปกติสแกนลายนิ้วมือมันก็ใช้ PIN อยู่ดีก็จะอะไรถ้าคิดอย่างนี้มันก็โอเคใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็ถือว่าสเปค มันโอเคดีโปรมันก็โอเคดีสำหรับคนที่มีตังประมาณนี้ซื้อทีเดียวแล้วจบแล้วใช้ยาวๆไปหกเดือนระหว่างหกเดือนก็เก็บตัง เอาไว้ก็แล้วกันเพื่อเอาไว้ซื้อเครื่องใหม่ในอนาคตอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับ โปรโมชั่นที่เขามีเดี๋ยวจะเอาลิงก์หน้าเว็บนี้ไปวางเอาไว้ที่คำอธิบายคลิปให้คุณเอาไว้ดูบางทีมักจะมีคำถามว่ามันยังเหลืออยู่ไหมคุณเปิดหน้าเว็บ ที่ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้ไปเปิดหน้าเว็บดูถ้าเปิดหน้าเว็บแล้วมันยังอยู่ก็แสดงว่ายังอยู่ถ้ามันไม่อยู่ก็แสดงว่า bye bye แล้วแต่ก็ต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติม ยังไงเหรอ เอออย่างเครื่องเนี้ยเนี่ย นี่เคยมีคนถามเครื่อง เอ็กซ์ สาม เห็นขายอยู่ในตลาดขายใน Lazada แต่ไปที่ช็อปไม่มีขาย ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ไม่แนะนำรุ่นนี้เพราะสเปคมันสเปคมันห่วยมากเลยแรมหนึ่งรอมแปด ข้ามเลยพี่นะอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับโปร โอ Vivo Y เก้าหนึ่ง ซี ก็อย่างอธิอย่างที่อธิบายนะ คุณคิดว่ามันโอไหมถ้ามันโอแล้วคุณคิดว่าคุณจะใช้ เอ เอส ไปตลอดเพราะเครื่องมันล็อกก็เอาแต่ถ้าไม่ก็แนะนำว่าซื้อเครื่องข้างนอกสเปคจะดีกว่านี้ในราคานี้แต่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ไงเออคำถามคือมันคุ้มไหม มันตอบยากเหมือนกันนะตั้งหกเดือนนะพี่นะตั้งหกเดือนนะตั้งหกเดือนนะ หกเดือนนี่จะซื้อโปรสี่เมกะบิตคงที่เขานี่มันก็ตกเดือนละสองร้อยนะเป็นอย่างน้อยอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นราคาแล้วด้วยไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันน่ะเออมันก็ นะนะประมาณนั้นแหละโอเคพอแล้วพูดมาก จบ การรายงานดีไม่ดีก็ตัดสินใจเองแล้วกันถามผมจะซื้อไหมเฮ้อผมไม่ซื้อหรอกช่วงนี้ยังทำคลิปอย่างอื่นไม่จบเลยอ่าเดี๋ยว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 ในช่วงท้ายเดี๋ยวคนก็จะหาว่าไม่ขานวันขานเวลานะโอเค เคยมีคนบอกช่วยขานวันขานเวลาหน่อยเขาบอกว่าวันนี้วันที่สิบห้า เดือนสี่ปีหกสองวันที่ทำคลิปคำถามคือโปรของอันนี้มันจะไปสิ้นสุดเมื่อใดอ่าโปรนะนี่อ่า เขาก็บอกว่าโปรนี้เนี่ยจะไปสิ้นสุดอ่าเวรกรรม <laughs> โอเค สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสองอ่าอันนี้โปรเพิ่งออก เอามาฝากกันช่วงท้ายเดี๋ยวจะมาถามว่าโปรหมดเมื่อไหร่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสองถ้าของยังไม่หมดถ้าของหมดต่อโปร แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ